มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ทางแยกที่ 7 จับเป้าหมายได้แล้ว ผมกำลังไปครับ ขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะครับ คราวหน้าก็ระวังเอาไว้ด้วยนะ ครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ ฉันเป็นคนดีไหมล่ะ ในที่สุดฉันก็รู้วิธีการอธิบายอารมณ์ของฉันในปัจจุบันได้แล้วล่ะ ฉันรู้สึกได้ว่าหลู่เฟิงกำลังหลอกลวงกับความรู้สึกของฉัน ถ้าเหตุมีความรู้สึกแล้วก็ ฉันไม่อยากยุ่งกับคนคนนี้อีกแล้ว นำทางที ฉันไม่รู้ว่าจะกลับไปถึงเขตที่อยู่อาศัยได้ยังไง คุณไม่รู้ทางเหรอครับ ไม่ได้กลับมาที่นี่หลายปีแล้วล่ะ สิ่งที่เขาพูดมาก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เขาคงจะอยู่ในเหวหรือว่าเฝ้าอยู่หน้าประตูเมืองตลอดเวลาเลย เขาคงไม่ได้กลับเข้าตัวเมืองหลักมาประมาณ7 ปีแล้ว ฉันอยู่ในตัวเมืองมา1 เดือนแล้ว และทางกลับก็ยังคงคุ้นเคยอยู่ คุณพักอยู่ที่ไหนเหรอครับ เลขในบัตร ID ของเขาไม่เหมือนของฉันเลย เลข ID บัตรก็คือ 3124043701 ผมจะพาคุณไปที่นั่นเองครับ ไม่เต็มใจเหรอ เต็มใจสิครับ ตามมาครับ ทางนี้ไปสถานี ลงที่สถานีปลายทางนะครับ ขอบใจ แล้วนายพักที่ไหนเหรอ ผมก็อยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละครับ ก็ดีแล้วล่ะ ฉันมักจะงีบหลับในรถ เด็กๆพวกนั้นทั้งเสียงดังและวุ่นวายมาก เพราะอย่างนั้นการดูแลพวกเขาก็ต้องใช้สมาธิโฟกัสเป็นอย่างมาก หลังจากที่เลิกงานแล้วเลยทำให้รู้สึกง่วงนอน แต่ว่าวันนี้พันเอกกลับมาอยู่ที่นี่ด้วย ก็เลยต้องงดง่วงซะก่อนนะ ต้องห้ามง่วงเลย เรื่องราวกำลังโคตรฟิน จะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย